บัดนี้ก็จะกล่าวถึงลำดับการเข้าฌานสายฟ้า ลำดับของการเข้าฌานสายฟ้าก็เป็นเช่นเดียวกันกับการเข้าฌานปกตินั่นแหละ เข้าฌานปกตินั่นแหละนะ มันมีอยู่สองอย่างคือการเข้าฌานสายฟ้าโดยลำดับ คือเข้าฌานสี่ เข้าฌานสี่ แล้วไปถึงฌานแปดแล้วเข้าฌานเก้า กับเข้าฌานสี่แล้วไปฌานเก้าเลยนี่ก็ได้ มีอยู่สองอย่าง แต่ ถ้าจะเข้าตามลำดับจนไปถึงฌานฌานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านั้นจะไม่มีสายฟ้าบังเกิดขึ้น แต่ถ้าเป็นฌานสี่ แล้วเข้าฌานเก้าเลย นั่นจะมีสายฟ้าบังเกิดขึ้น ฌานสายฟ้าบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าถึงฌานห้าหกเจ็ด แปดก็ได้นะ เพียงแค่ฌานหนึ่งสองสามสี่ก็เข้าถึงฌานเก้าได้เลยนะอันนี้ก็ตรงตามในพระสูตรนะในพระสุตตันตปิฎก ข้อที่ ในพระสุตตันตปิฎก สูตร โพธิราชกุมารสูตรนะ โพธิราชกุมารสูตรข้อที่ห้าร้อยนะ ถึงห้าร้อยแปดเนี่ยนะ มีอันหนึ่งที่ท่านตรัสพระพุทธเจ้าตรัสว่าเอ่อ ในขณะที่ อาตมาภาพทรงพระเยาว์เขาว่าอาตมาภาพก็คือคือพระพุทธเจ้านะนะ ทรงพระเยาว์ก็ระลึกขึ้นได้ว่าในงานวัปมงคลของสักยราช ผู้เป็นบิดา เราได้บรรลุ ปฐมฌานทุติยฌานตติตฌานเอ่อตติยฌานจตุตฌานเราได้บรรลุวิตกวิจารปิติสุขวิเวก ใต้ต้นไม้ว่า แลคิดขึ้นได้ว่านี้แลจะเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เป็นหนทางเข้าสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสตรงนี้ไว้ก็นั่นเป็นความหมายว่าฌานสี่สามารถเข้าสู่พระนิพพานได้เลยโดยลำดับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกระโดดไปเก้าเลยได้เลย ที่ที่ฌาน สี่อย่าง คือหนึ่ง สอง สาม สี่มีอะไรบ้างหนึ่งวิตกสองวิจารสามปิติ สี่สุข ห้า วิเวกหรือจะนับแบบฌานสี่ก็จะเป็นวิตกวิจารนับเป็นฌานที่หนึ่ง ปิติเป็นฌานที่สองสุขเป็นฌานที่สาม วิเวกเป็นฌานที่สี่อันนั้นไม่ใช่แก่นสารใดๆเลยนะแก่นสารคือสภาวะธรรมที่บังเกิดขึ้นนั้น นะ วิตกคืออะไรวิตกคือเมื่อเราเพ่งที่ประที่ดั้งจมูกหักนี่หรือว่าระหว่างหว่างคิ้วนี่ แล้วรู้สึก บ้างไม่รู้สึกบ้าง เพ่งลงไปแล้วหลุดเพ่งลงไปแล้วหลุดเนี่ยอันนี้เป็นวิตก พอวิจารนี่มันเพ่งติดนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นนะรู้สึกนานขึ้นนี่เป็นวิจาร รู้สึกยาวเรื่อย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 นี่เป็น มันก็จะเกิดอาการแช่มชื่นเบิกบานเป็นปีติขึ้นมาแล้วอันนี้คือคือคืออารมณ์ของปีติเกิดขึ้นคือฌานที่สองก็เกิดขึ้นพอมันยาวเข้ายาวเข้ายาวเข้าจิตไม่สัดสายออกไปทางอื่น อ่าอยู่แต่ในอารมณ์ ที่เพ่งจำดั้งจมูกหักปีติก็บังเกิดอาการก็สดใสบังเกิดขึ้นนะความอิ่มเอมใจก็บังเกิดพอนานเข้านานเข้าอีกหน่อยก็เป็นสุขสบายนะอบอุ่นแช่มชื่นเบาสบาย พอต่อไปก็เป็นเอกคตาเอกคตาหรือวิเวกคือมันเพ่งจนจนถึงที่สุดนะ พอเพ่งถึงถึงที่สุดแล้วมันแน่นหนาแน่นมากแน่นเข้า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 ฟันก็กัดแน่นเข้าแน่นเข้าลิ้นก็กดเข้าเพดาน ไม่เจตนาจะทำมันก็ทำเองของมัน นั่นคือลำดับของการเพ่งที่เข้าสู่ สู่ความแน่นหนาถาวรที่สุดแล้วนะความแน่นหนาถาวรที่สุดพอถึงตรงนี้นี่เหมือนหัวมันจะระเบิดมันอัดอั้นมากเพ่งมากนั่น ถ้าคนไหนที่เพ่งมากๆจนเหมือนหัวจะระเบิดนั่นแสดงว่า เอ่อหลวงปู่สาวกโลกอุดรกล่าวว่าตาในมันมันมันลูดปิดแล้วนะม่านตาในมันลูดปิดท่านว่างั้น นะ ถ้า อยากให้มันระบายออกก็ให้ระลึกถึงรูกลมๆรูช่องอากาศ ที่ที่ ที่ดั้งจมูก แค่ระลึกถึงรูช่องอากาศเท่านั้นแหละสิ่งที่มันอัดอั้นอยู่นะมันปั่นป่วนเหมือนหัวสมองมันจะแตกนี่มันหายไปหมดเลย มันจะละลายวาดออกไปหมดเลย นะ ละลายวาดออกไปหมดเลยแต่ตรงนี้ทำอย่างนี้อินทรีย์ไม่แก่กล้าทำอย่างนี้อินทรีย์ไม่แก่กล้าพละไม่บังเกิดทำอย่างนี้แล้ว แล้ว ไม่เกิดระเบิดอะระเบิดมันมีระเบิดน้อยระเบิดใหญ่นะ อ่ามันมีระเบิดในฌานสี่ระเบิดในฌาน ระเบิดในฌานสี่ระเบิดก่อนเข้าฌานเก้า ระเบิดในฌานสี่นี่มันปืนนกสับสับตัว ตัว ตัวสันตติตัว กิเลสที่จะเป็นสันตติมันเป็นอุปกิเลสอย่างอ่อนเวลาปืนนกสับมัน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 สับ กิเลส มันแตกปั้งปั้งแตกน้อยนะไม่ได้แตกมากนะ ไม่ได้แตกมากนะ ตรงนี้เป็นฌานที่สี่ มาถึงฌานที่สี่เพ่งจนเหมือนหัวสมองมันจะระเบิดขึ้นมาแล้วนี่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าก็ ตรัสว่าไม่ใช่หนทางเป็นสิ่งสิ่งเสียดแทงเป็นสิ่งเสียดแทงแต่ จริงๆถ้าถามว่าอันอันนี้เป็นตัวเครื่องวัดอินทรีย์ที่มันจะแก่กล้าไม่แก่กล้าถ้ามันต่ำกว่านี้ลงไป เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าอินทรีย์เราแก่กล้าหรือไม่แก่กล้าถ้าเราทำได้ถึงกระนั้น เวทนาเผ็ดร้อนถึงปานชะนี้ ก็แสดงว่าอินทรีย์นั้นมีแก่กล้ามีพละมากสามารถที่จะเข้าถึงได้นะเจ็บหน้ามันเจ็บไปหมดนะนะพระพุทธเจ้า ตรัสว่าเหมือนดัง เหมือนดังเอามีดโกนมา ปาด คอทิ้งนะความมันมันปวดหัวดังนั้น อืม เหมือนเอาเชือกมาเขม็งรัดหัวอยู่ พระองค์ก็ทรงเป็นเหมือนเราเป็นนั่นแหละไม่ใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงเห็นเล็งเห็นเช่นเดียวกันว่าเป็นฉะนั้น นะ ตรงนี้เราเอามาวัดอินทรีย์พระองค์ทรงมีอินทรีย์แก่กล้าโดยเฉพาะเฉพาะก็ด้วยประการนี้ หากพระองค์ไม่กระทำเช่นนี้ก่อนแล้ว อินทรีย์พระองค์จะไม่แก่กล้านะ เมื่อ มันหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆก็ผ่อนออกอย่างว่านั่นแหละเจาะรูระบาย ความเพ่งออกนะ พอปิดนะม่านม่านตาในปิด มันจะเป็นระบบสุญญากาศข้างในจะเป็นระบบสุญญากาศทั้งหมดเลยนะ พอเป็นระบบสุญญากาศอันนี้เป็นการเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องจริงนะคำว่าสุญญากาศนี่เป็นการเปรียบเทียบนะตามความรู้สึกที่ตนรู้สึกนะ ตรงนี้ ความคิดที่มันจะลอยออกมานี่มันจะลอยช้ามากมันจะไม่ลอยวับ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 เหมือนตอนที่เราเราปรุงแต่งทั่วไป ความคิดมันจะลอยช้า นะตรงนั้นแหละเราส่งไปที่ให้เราส่งความคิดให้เราส่งอุปกิเลสอย่างอ่อนให้เราส่งเงากิเลสนั้นไปที่ ดั้งจมูกนะพอถึงดั้งจมูกแล้วก็ปล่อยมันออกนะดันมันออกดันมันออกไม่ต้องเจาะรูนะดันมันออกดันมันออก แต่ถ้าอุปกิเลสไหนอย่างแก่อย่างหนักอย่างหน่วงมากไม่สามารถที่จะ ต้านทานได้เนี่ย ถ้าเรางัดมันลงได้นี่จะเหมือนปืนนกสับ สับ สับอุปกิเลสนี่สับอุปกิเลสนี่ แตก เพี้ย เพี้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะ แตกเพี้ยเพี้ยเป็นควันขึ้นนะ อ๋อ มันจะกลายเป็นเห็นเป็นนิมิตเนี่ยเป็นควันขึ้นมาจากในอันในในรู รูดั้งจมูกเนี่ย แตกเป็นควันพวกขึ้นมา อย่างนั้นเลยเป็นนิมิตอย่างนั้นเลยแตกเป็นควันขึ้นมาอุปกิเลสเช่นไร นั้นแน่นหนาถาวรราคะเช่นไรแน่นหนาถาวรมากไม่สามารถที่จะ ข่มได้ถ้าข่มได้ มันจะแตกพวกอย่างนั้นน่ะ ควันพวดขึ้นมาอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้น อ่า ทีนี้ เมื่อเราทันกิเลส อย่างไวนะไม่เป็นอตีตารมณ์เราทันกิเลสในขั้นปรมัตถ์ คือเห็นเดี๋ยวนี้ฟาดเดี๋ยวนี้นะ เห็นเดี๋ยวนี้ฟาดเดี๋ยวนี้ นกสับนั่น สับโดนหัวกิเลสทันทันทีนะ สับโดนกิเลสอย่างไวทันทีไม่ไม่อุปกิเลส อุปกิเลสทั้งหลายไม่ถูกปล่อย ออกไปนะ ไม่ถูกปล่อยออกไปทางดั้งจมูกมันออกไม่ทันนะนกสับ ฟาดโดนอุปกิเลสพอดีมันแตกปั้ง นี่แตกอย่างนี้เสียง เสียงเหมือนบิ๊กแบงเสียงมันแบงเลยแบง เหมือนฟ้าผ่านี่ออกหูออก ตา ฟ้าผ่าเลยนะเหมือนแล้วก็สลบเลยนะนั่งอยู่ใน นั่งเป็นท่าสมาธิก็ไม่เป็นสมาธิกลายเป็นนอนหลับไปเลยตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งขดอยู่ว่าเมื่อกี้นั่งสมาธิแต่ตื่นขึ้นมา ในในห้วง ในห้วงของนิโรธ ในความเป็นนิโรธตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนั้น จะเข้าใจว่า อวิชชาสายกิเลส บางส่วนจะถูกตัดทิ้งไม่ใช่ทั้งหมดนะ มันต้องแบงอย่างนี้อีกหลายทีมันถึงจะมันถึงจะ จบแต่ถ้าไม่แบงถ้าแบงครั้งแรกนี่ เราจะเห็นสายอวิชชาทั้งหมดเลย จะเข้าใจว่า โอ้นี่ทุกข์นี่สมุทัยอย่างอย่างที่ว่านะ เอานี่ทุกข์นี่สมุทัยนี่นิโรธนี้มรรครู้อย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าโอ้นี่อาสวะทุกข์นี่อาสวะสมุทัยนี่อาสวะนิโรธนี่อาสวะทุกขนิโรธคา มินีปฏิปทานั่นไม่รู้รู้แต่นี้ทุกข์นี้สมุทัยนี้นิโรธนี้มรรค ตรงนี้อาสวัคยญาณก็บังเกิดขึ้นเหมือนกันนะ คือ อาสวะบางส่วนได้ถูกตัดทิ้งไปอย่าง อย่าง อย่างดีแล้วนะ หรืออาสวะกิเลสบางอย่าง เบาบางลงแล้วนี่ถ้ามันแบงขึ้นมานี่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบังเกิดขึ้นเลยในร่างกายของเรานี่นะ อันนี้คือลำดับฌานหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเก้าเลย แต่ต่อไปก็จะกล่าวถึงทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตามลำดับ ไป ตอนนี้ก็ให้ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเสียก่อนให้ได้อย่างนี้ก่อนนะ
ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เข้าใจว่าปฏิบัติ